สวัสดีค่ะ หงหยกคนประดิษฐ์ชื่อเล่นชื่อหงหยกค่ะ
หนูก็เป็นคนที่ค่อนข้างเด็กกว่าอายุนะคะ แบบว่าหนูอายุ 17 แต่เหมือน 7 ขวบอะค่ะ เป็นคนที่เล่นซนๆกวนๆค่ะ แล้วก็ทะเล้นด้วย
ยิ่งเห็นแล้วฉันไม่เข้าใจ
ความสามารถที่หนูคิดว่าหนูสุดยอดที่สุดในโลกนี้เลยนะคะทำหน้าจิ้งจกค่ะ
อะไรมันดีไม่ดี
เรียนดนตรีอยู่ค่ะ เอกแซกโซโฟน แล้วสาเหตุที่เลือกแซกโซโฟนนะคะ เพราะว่าตอนแรกเลยค่ะ เป็นเครื่องที่คุณครูที่หนูเข้าวงดุริยางค์เลือกให้ค่ะ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปหนูก็หลงรักมันค่ะ ภายนอกถึงมันจะดูเท่ดู cool นะคะ แต่ว่าภายในเวลาฟังเสียงของแซกโซโฟนมันอ่อนหวานเหมือนกับหนูเลยค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่าหนูเป็นคนขี้เล่นซนแก่นๆใช่ไหมคะทะเล้นทะเล้นใช่ค่ะ หนูเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้หนูค่อนข้างเป็นเด็กที่เรียบร้อยค่ะ นี่หนูไม่ได้พูดเล่นนะคะ หนูแบบว่าหนูเรียบร้อยจริงๆค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้หนูเป็นคนที่ค่อนข้างถ่ายทอดความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยเก่งค่ะ จนกระทั่งหนูมาเจอแซกโซโฟนค่ะ หนูอยากให้คนอื่นมีความสุขโดยที่ตัวเองก็ได้รับความสุขนั้นด้วยค่ะ การเล่นดนตรีหนูเล่นเพลงออกไป คนที่ฟังก็มีความสุข แล้วหนูก็มีความสุขที่ได้เล่นค่ะ ก็เหมือนไอดอลค่ะ คนอื่นแบบว่ามาชอบหนูมาดูหนูเขาก็มีความสุขค่ะ ส่วนหนูได้ทำสิ่งที่หนูชอบหนูก็มีความสุขค่ะ
ก็จะสวยดี รักที่นามสกุล รักยี่ห้อรถยนต์ รักคือว่าไม่จนมีสตังค์ให้
หงหยกคนประดิษฐ์ สมาชิกชั่วคราวหมายเลข 4 ค่ะ
ต้องเดินห่างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกัน ไม่สนสายตาใคร
เป่าแซกอาจจะเจ็บปากแต่ว่าก็ดีกว่าลำบากรักคนอย่างเธอนะคะ
ใครและกัน จ้าจ้าดีดาดีดาดีดาจ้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 าดีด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 า จ้าจ้าจ้าดีดาดีดาดาดาดีดาดา จ้าจ้าดีดาดีดาดาดาดีดาดา บอกโอกาจกเจ้าเอ๋ยจงบอกฉันที ภาพที่สะท้อนคือใคร มันคือตัวฉันที่
ตอนแรกที่รู้ว่าหนูได้เป็น 7 คนชั่วคราว หนูก็ทั้งกลัวทั้งกดดันเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบเราเป็นคนตั้งต้นใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ไปถึงขนาดไหนกันแน่ เราก็ไม่ได้เก่งด้วย ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูไม่เก่งเลย หนูแบบร้องก็ไม่ดี เต้นก็ไม่ได้ แล้วตำแหน่งเราก็เป็นตำแหน่งที่แบบ หนูว่ามันเป็นตำแหน่งฮอตนะ เพราะว่าขนาดหนูยังอยากได้เลย หนูก็คิดว่าคนอื่นก็น่าจะอยากได้ หนูก็เลยคิดว่าหนูก็น่าจะโดนท้า ถึงแม้หนูจะไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย
หนูขอท้าสมาชิกชั่วคราวหมายเลข4ค่ะ Hongyok
ก่อนที่หนูจะแข่งหนูก็รู้สึกเลยว่าแมตช์เนี้ยหนูโดนแน่ๆ เพราะว่าแบบ แมตช์ที่4เบอร์4อ่ะโอ้โหหนูว่าใช่หนูว่าใช่เลย ยังไงก็หนูแน่ๆ เพราะแบบเลขมันสวยมาก แล้วคนก็สวยด้วยนะคะ เพราะงั้นหนูก็เลยคิดว่าน่าจะโดนแน่ๆ หนูคิดว่าตอนที่พี่เขาเดินออกมาค่ะ หนูคิดว่าเขาต้องท้าหนูแน่ๆ เพราะว่าเขาไม่สบตาหนูค่ะ ตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาเป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะหนูก็เลยคิดว่าเขาอาจจะท้าลูกครึ่งเหมือนกันค่ะ เขาแบบครึ่งไทยญี่ปุ่นใช่ไหมคะ หนูครึ่งคนครึ่งนางฟ้าค่ะ
โอ้ เอาแล้ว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 
สำหรับมุกที่หนูเล่นไปนะคะ หนูไม่ขำแต่หนูเขิน <laughs> หนูอายมากเลย เล่นไปได้ไงเนี่ย ตอนที่พี่รันมาแสดงใช่ไหมคะหนู ไม่ได้รู้สึกกังวลค่ะ ไม่ใช่ว่าพี่เขาไม่เก่งหรืออะไรนะคะ แต่ว่าตอนนั้นนาทีนั้นน่ะหนูอยากให้ตัวหนูเองอ่ะอยู่กับตัวเองมากกว่า แบบว่าให้ทำสมาธิให้ดีที่สุด มันก็จะมีความกังวลอยู่แน่ๆ ถ้าเกิดหนูมัวแต่ไปคิดตรงจุดนั้น หนูก็เลยปล่อยมันเลยตามเลยเลยค่ะ ก็ สนุกกับตรงนั้นให้เต็มที่ พยายามคิดตัวเองให้มีความสุขเข้าไว้ แล้วก็โชว์ออกมาให้ดีค่ะ
สมาชิกชั่วคราวหมายเลข 4 เริ่มการแสดงครับ
ตอนที่หนูได้กลับมาดูโชว์ตัวเองในทีวีนะคะ รู้สึกว่า แสงสีสวยมากเลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองแบบฟู แบบ เหมือนนางฟ้าเลยโอ้หนูชอบโชว์ตัวเองมากเลย หนูจะเอาไม่เอาไปเทียบกับใครนะคะ เพราะว่าหนูพอใจแล้วค่ะ พอใจกับโชว์ตัวเอง ตอนที่เห็นกรรมการหนูอยากให้พี่แพทเป็นคนตัดสินโชว์หนูค่ะ เพราะว่า พี่แพทเป็นคนหนึ่งที่ตอนหนูโชว์แล้วเขาแบบว่า ตอนแรกเขาแบบขรึมมากเลยหนูกลัวเขามากเลย แต่ว่าพอหนูโชว์ไปสักพักหนึ่งเขาแบบว่าหลุดขำแล้วก็ยิ้มออกมาค่ะ หนูก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเลือกหนู หนูก็เลยอยากให้เขาเลือก <laughs> แบบอยากให้เขาเป็นกรรมการตัดสิน ผลสุดท้ายคือพี่1 ETC ค่ะ
ขอเลขอื่นนะครับโอเค
เปลี่ยนใจด้วยเปลี่ยนใจ เปลี่ยน
ผลสุดท้ายคือพี่1 ETC ค่ะ
ได้เวลาตัดสินระหว่างสมาชิกชั่วคราวหมายเลข 4 Hongyok สาวน้อยมาดกวน ผู้ที่คอยสร้างรอยยิ้มให้กับวง Last Idol กับผู้ท้าชิงคนที่ 4 รันมา สาวน้อยลูกครึ่ง ที่มีเสียงอันทรงเสน่ห์ ใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ สมาชิกชั่วคราวจะรักษาตำแหน่งเอาไว้ได้ หรือผู้ท้าชิงจะมาแทนที่ตำแหน่งนั้นได้ และผู้ชนะการแข่งขันครั้งนี้คือ
ผมเลือก รันมาครับ
แสดงความยินดีกับรันมาด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
รันมาบอกความรู้สึกกับเราหน่อยครับ
ดีใจค่ะ แล้วก็ซ้อมมาหลายอาทิตย์ใช่ไหมคะก็ตั้งใจอะค่ะ ก็เหมือนทุกคนที่ตั้งใจแต่ว่าหนูก็ดีใจกับการชนะครั้งนี้มากค่ะ
ก็หลังจากที่ประกาศผลว่าหนูไม่ได้แบบว่าเป็นสมาชิกชั่วคราวแล้วใช่ไหมคะ มันแบบโอ้ตอนนั้นหนูแบบตกใจมากเลย หนูก็เสียใจด้วยแหละค่ะ ก็ ไม่คิดเลยว่าแบบอยู่ๆความฝันเราต้องมาหยุดลงแค่นี้หรออะไรอย่างนี้
หนูก็ รู้สึกเสียใจค่ะที่อุตส่าห์ได้โอกาสทั้งที แต่ก็รักษามันไว้ไม่ได้ หนูเสียใจที่ อุตส่าห์ ได้อยู่กับ ทุกคนแล้ว แต่ว่าหนูก็รักษามันไว้ไม่ได้ หนูไม่รู้ว่า จะมีใครเสียใจกับหนูไหมแต่ว่าวันนี้หนูเสียใจมากๆเลยค่ะ หนูเป็นคน ร่าเริงมากซะจนไม่คิดว่าตัวเองจะ มีจุดที่แบบร้องไห้ได้ขนาดนี้ หนูทำให้คนรอบข้างเป็นห่วงก็ เยอะเลยค่ะ เพราะว่าตัวหนูเองที่ไม่เข้มแข็ง เหมือนสิ่งที่หนู ซ้อมมาทุกอย่างสิ่งที่หนูตั้งใจจะทำมันมาตั้งแต่วันแรกที่หนูได้เป็น7คนชั่วคราวมันแบบว่า มันหยุดลงที่วันนั้นจริงๆค่ะ อยากอยู่กับเพื่อน หนูเสียใจ
คนสูงทำไมคนจังเลยยืนข้างพี่แล้วคนสูง
หนูไม่คิดว่าหนูจะแพ้ หนูไม่ได้คิดว่าหนู ไม่ได้มั่นใจตัวเองขนาดนั้นแต่ว่า
เก่งแล้วนะ
หนู ไม่รู้อ่ะ
เก่งแล้วลูก เดี๋ยวมีโอกาสหนูจะมาโอกาสหนูจะมาอีกเยอะ นะคะเชื่อ พี่นะ
ตื่นเต้นเฉยเลยอ่ะเริ่มในกระดุมหลุดเลย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะหนูเห็นโฮเชียร้องไห้กันใหญ่เลย มาดูว่าโฮชิซิจะร้องไห้หรือเปล่านะคะ ร้องไห้ไหม ไม่ ไม่จริง
โอ้ยถ้าต้องคุณต้องสมว่าไม่ร้องไอ้บอกไม่เหลือโหไปแล้วของโยกกับ
อ๋อ ผมเขินช็อต VTR ที่ผมอยู่กับพี่หนึ่งอะ โอ้ยมันเขินอะ ไม่ใช่นะ อันนั้นหนูไม่
อย่ามองกันด้วยแววตาเหมือนว่าเสียใจ
กับเขานั้นไม่อ้อมค้อมเธอพูดชัดเจนยิ่งได้เห็นก็ยิ่งชัด ยิ่งชอบเธอ
ตัวฉันแค่คนนอกสายตา ก็เลยอิจฉาคนนั้นไง ฉันไม่ได้ใจเธอ
ฉันก็ต้องไป
<laughs> ที่มาของเพลงนี้นะคะ ขอบคุณพี่หนึ่ง ETC นะคะ
Nice to meet you คงมีสักวันที่ฉันจะได้เจอใครเหมือนเธอ ไม่นานคงเจอบางคนที่ฉันนั้นรออยู่
แต่ว่าพอเวลาผ่านมา พอหนูแบบ เริ่มเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากขึ้น หนูก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ มีเสียใจมั่ง แต่ว่า หนูก็รักที่จะเป็นไอดอลมากกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะว่า มันทำให้หนูเปลี่ยนตัวเองจริง ๆ มันทำให้หนูได้แบบว่ายอมรับในตัวเองมากขึ้นในสิ่งที่ตัวเองเป็น ค่ะ
มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนา เพียงแค่ต้องการเป็นที่หนึ่งนั้นใช่ไหม ที่ผ่านมา ทุกสิ่งที่ฉันตามค้นหาคือฝันใช่หรือเปล่า ท่ามกลางดินแดนที่มีคนเป็นนับล้าน ฉันอาจเป็นคนที่ถูกลืมในสักวัน ไม่มีทางโลกจะเปลี่ยนผันไปเท่าไร ไม่มีทางเปลี่ยนฉันไปจากฉัน